สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่สี่นอนนี้ นะครับ Shopee วันนี้ Shopee ขึ้น point S point นะครับ เป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ ในหลุมที่สาม ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้หลุมสามตอนกี่โมงนะครับ แต่ราคายังเท่าเดิม โบนัสยังเป็น สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ วันนี้งานแรกเป็น อินทนินเหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะเปิดเจอโปรโมชั่นอินทนินก็เลย ไปส่งของที่สี่ สี่แยกศาลเจ้าพ่อเสือตรงซอยสายหยุด แต่ก็ก็กะว่าอินทนินตรงซอยสายหยุดจะเด้ง ดันมาอินทนินตรงนี่รามอินทราหกทับสอง ก่อนถึงปั๊ม พี ที ที อ่า ปั๊มปตท ตรงไอ้เนี่ย ไอ้บอสเซอร์วิสอ่ะ เด้ง ตรงนี้ก็เลี้ยวเข้ายาก เพราะว่ารถไอ้ร้านมันอยู่ตรงทางแยกพอดี เดี๋ยวผมไปส่งอาหารก่อนนะครับ ไปส่งแถวๆนี่วัชรพล น่าจะเป็นบริษัททีวีไดเรก อดีตบริษัท ที่เคยทำงานอยู่ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปส่งอาหารก่อน ออเดอร์ที่สาม นะครับ เฮ้กอล์ฟคอฟฟี่เลียบด่วน เอกมัยรามอินทรา ออเดอร์สองโจ๊กบางกอกไปส่งนู่นนวมินทร์ นะครับแปดสิบกว่าบาท รถกันรถวันนี้ก็ยังไม่เยอะ วิ่งง่ายอยู่นะครับ ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็พยายามที่จะไม่จอดอ่ะ เพราะว่า เราจอดเราก็ไม่รู้ว่านอกถิ่นเราจะต้องจอดตรงไหนถูกปะเออ เราก็พยายามที่จะไม่จอดพยายามวิ่งแบบ พอส่งเสร็จก็ตีเข้า จุดศูนย์กลางของเราก็คือ แยกเกษตร เซ็นทรัลลาดพร้าว เมเจอร์ อะไรพวกเนี้ยที่เราที่เราเป็นถิ่นของเรานะครับ เดี๋ยวผมไปส่งอาหารก่อน ส่งที่สุคนธสวัสดิ์ซอยสี่ นะครับ ออเดอร์ที่ห้า อินทนิน เกษตรนวมินทร์ ไปส่งนวลจันทร์ ทุกๆออเดอร์พยายามที่จะโป่งเข้าจุดศูนย์กลางตัวเอง แม่งก็เรียกออกไปข้างนอกทุกทีเลย เดี๋ยวส่งรอบนี้เสร็จก็ วิ่งเข้า จุด ที่ตัวเอง วิ่งเป็นประจำแยกเกษตร ลาดพร้าวดีกว่า เพราะว่าใกล้ สิบเอ็ดโมงแล้ว เราต้องไปเก็บสี่ point วันนี้ ห้าสิบเอ็ด point ก็เป็นเรื่องยากพอสมควร เดี๋ยวผมรับงานก่อนนะครับ <coughs> กลางวันได้ห้ารอบ งานดีแต่เจอแต่ละร้านรอนานชิบหาย <laughs> รอบแรก อะไรวะ รอบแรก ไปเจอ คืออาหารไม่เยอะหรอกเนาะ แล้วก็ตอนสิบเอ็ดโมงได้แล้ววะอ๋อ ได้คุ้มสื่อ <laughs> คุ้มสื่อเนี่ยแต่ก่อนนะเคยได้ตรงลาดปลาเค้าตอนเช้าคนแม่งน้อยไม่มีคน มาเจอคุ้มสื่อแยกเกษตรเข้าไปป๊อปเรียบร้อยยี่สิบนาที แล้วก็ รอบสอง เห็นอ่ะสีฟ้า สีฟ้าเมเจอร์ ก็เคยไปรอมันก็ไม่นานหรอก ลืมไปเมเจอร์แม่งให้รอชั้น บี หนึ่ง คือคนไม่ต้องเดินมาส่ง นานไปอีก รอบสามไปใกล้ๆข้าวมันไก่เจ๊อ้วนก็เลือกงาน ข้าวมันไก่เจ๊อ้วนบับเรียบร้อยกูนึกว่าเร็ว ไอเร็วอะมันเร็วไอ้เหี้ยจะเจอเราคนเดียวเก้าห่อ แถมพอขับไปเรื่อยๆบับ ไอ้กระเป๋าเอเชียแม่งร่วงอย่างเงี้ยแม่งหลุด หลุดออกมาจาก ออกมาจากไอ้นี่ ไอ้ที่เราติดชิบหายดีนะมันหลุดในมอเกษตรอ่ะ แล้วก็ไอ้เหี้ยใครขับตามหลังอ้าวไม่ใช่กระเป๋ากูลากพื้นอยู่ดีนะแม่งเป็นข้าวมันไก่อ่ะไม่งั้นน่ะเละเทะอีก เสียเวลาไปใหญ่ไม่ได้ถ่ายรูปรีบ ส่งเสร็จบับ อืมชาตามมือตอนเที่ยงแม่งไม่เยอะหรอก บับเข้าไป เหี้ยเยอะอีกแล้วชาตามมือแยกเกษตรเหล้ามาแก้วเดียวเว้ย นั่งลุ้นใช่ไหมเลย เราก็แคปหน้าจอทุกอย่างของลูกค้าไว้ลูกค้าบอกว่าอ่ะ คอนโดใต้ตึกวางไว้ได้เลย ใกล้ๆเลยแบบไปปุ๊บพอจอดปั๊บ นาทีที่ห้าเก้ากดส่งก่อนเลยแล้วค่อยเดินไปตึกดีลูกค้ามายืนรออยู่ละ พี่เอาตามมือใช่ไหมคะเอาแค่ค่ะโอเคครับครับครับส่งให้เลย รอดมาได้ งานที่ห้า <coughs> ขอบคุณครับ งานที่ห้าได้ลุงเป็ดอาหารตามสั่งโอ้ รางวัลได้มาห้าโชคดีไป อันนี้ได้ อี เอ็ม อาร์ ตามความ ตาม <coughs> ตามท้องเรื่องเลย พอบ่ายโมงเสร็จก็ไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวผมไปส่งอาหารที่โชคชัยสี่ก่อนนะครับ <coughs> วิ่งเมื่อกี้ได้จาก ยูเนียนมอลล์ อี เอ็ม อาร์ ไปอะไรนะ โชคชัยสี่ เสร็จแล้วก็ จากโชคชัยสี่ไป ไปลาดพร้าวแปดเจ็ดตรง ซี ดี ซี ใช่ปะ ก็ ตอเต๋ตอเต๋จริงๆอะแถวนู้นน่ะอีทวิวก็น่าจะเด้งอะเนาะไม่รู้เป็น ไม่รู้เป็นไรแม่งไม่เด้ง ก็ขับเข้ามา จริงๆก็ไม่อยากได้แถวนั้นหรอก เพราะว่า เรา <laughs> เหมือนเดิม สเต็ปผมก็คือว่า เข้ามาถิ่นตัวเอง เข้ามาในสิ่งที่ตัวเองมันจะได้ชิน ใช่ป่ะ รับส่งวิ่งหางานต่อมันก็ชิน ก็วิ่งมาเรื่อยๆเลาะมาถึงสตรีวิทย์ เข้ามาโชคชัยสี่ได้งานหนึ่ง แล้วก็ วิ่งเข้ามานี่เลย ส่งเสร็จผมก็เลาะมาเรื่อยๆแหละ ไม่ได้ปิดแอปนะ ไม่ได้ปิดแอป เราก็เลาะเลาะเลาะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ เปิดถ้าเด้งเราก็ไป ไปส่งเสร็จแล้วก็เลาะกลับมาเหมือนเดิม ก็ เข้ามาเสนา ออกมาจาก แยกเสนาเข้าพหลปุ๊บ งานแม่งเด้งเลย Eat เอ็ม อาร์ Union Mall ทำไมไม่มีใครรับกันไม่เข้าใจ ตอนบ่ายเนี่ย เป็นอะไรที่จุด จุด point ที่ดีที่สุดคือ Eat เอ็ม อาร์ เป็นออเดอร์ที่ออกเยอะที่สุด แล้วไม่ค่อยมีใครอยากรับ กลัวนาน จริงๆแล้วอ่ะ มันแล้วแต่ออเดอร์ ถ้า ถ้าคุณเจอ อาหารยาก มันก็จะนาน นิดหนึ่ง แต่ถ้าคุณเจออาหารห้าง่ายอย่างเงี้ย แป๊บเดียว นั่งรอประมาณสิบนาที สิบห้านาทีพักเหนื่อย ยังดีกว่าไปนั่งรอที่สุทธิสารอีกนะ สุทธิสารนั่งข้างหน้าร้อนก็ร้อนถูกปะ ที่เนี่ย มีที่จอดรถร่ม ขึ้นมาคุณจะเข้าห้องน้ำ คุณจะ นั่งพักก็ได้เลย เดินนิดหน่อย อย่าบ่นเลยเรื่องเดินจริงๆ งานไรเดอร์เป็นงานที่ ง่ายที่สุดแล้วสำหรับเท่าที่ผมทำงานมานะ เออ งานแกร็บคาร์ถามว่าง่ายไหมล่ะ มันง่ายกว่าคือรับส่งผู้โดยสาร แต่บอกเลย ก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิด ไปดูคนขับแท็กซี่สิ ขับมากี่ปีอะ คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพทั้งนั้นแหละ ทุกๆอาชีพมีทั้งนั้น แต่ไรเดอร์อย่างเงี้ย ผมว่ามันโอเคสุดละ สนุกกับงาน นะครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวไปรอ อี เอฟ อาร์ ก่อน อี เอฟ อาร์ ดีอย่าง แม่งมี ลูกอมให้กินด้วย โอเคนะครับ <coughs> มา วันนี้ไม่ได้เข้าเซ็นทรัลทั้งวัน วนมาได้แล้วนะครับ Potato Corner เหมือนเดิมเนาะ ตกบ่ายเราก็ต้องเอาเนี้ย ดูดิ แม่งปรับเป็นห้าสิบเอ็ด ตอนนี้ เพิ่งสี่สิบเอง อันนี้ถ้าไปใช่ปะ ก็เหลือเก้า เฮ้ย ใกล้เคียงอยู่ ใกล้เคียงอยู่ เพราะว่าถ้าเรารับไปอีกสองงานใช่ปะ มันจะเหลือสิบ มันจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ด point เจ็ด point เราวิ่ง วิ่งหลังห้าโมง ให้ได้สองรอบก็พอดีห้าเอ็ด <laughs> แต่ก็เหนื่อยขึ้นอ่ะ มานั่งรอ Potato Corner ดีกว่านะครับ เดี๋ยวนั่งรองานแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ รอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโบนัสที่ ห้าสิบสอง point ก็จะผ่านหลุมสามนะครับ ได้โบนัสที่ สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ แล้วมาที่ wallet นะครับ สรุปรายได้คือ แปดร้อยยี่ อ่า แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ เมื่อเราบวกกันแล้วนะครับ แปด แปดเก้าสอง บวก สองหนึ่งห้า ก็จะจบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ ยังไม่หักภาษีของ อ่า โบนัสนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราวิ่งที่ไหนบ้างวันนี้นะครับ เปิดไทม์ไลน์นะครับ เริ่มอาชีพหายแล้วคุณไม่ได้เปิดหรอวะ อ่า เปิดนะครับ เห็นไหม ผมจะพยายามอยู่โซนนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะอยู่นี่แค่นี้เอง เมื่อตอนเย็นเนี่ยนะครับ หลังห้าโมงได้ตรงรัชดามาส่งลาดปลาเค้า เอ้ย ซอยมายาลาบ ก็พยายามจะวิ่งกลับมาทางเนี้ย เพราะว่ารู้อยู่น้อย เรารับแค่งานเดียวแล้วก็ได้โบนัสหลุมสามแล้วนะครับ เราก็วิ่งย้อนมาแถวบ้านได้หมีพ่นไฟนะครับ ก็ครบพอดีนะครับ วันนี้มีปัญหาตรง อ่า รัชโยธิน ห้างในรัชโยธินรับป๊อปคอร์น คือปัญหาคือเบอร์ที่เขาใส่ไว้ในแอปอ่ะ มันเป็น ศูนย์สอง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราติดต่อเขาไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันให้รับ รับตรงไหนถูกปะ ปกติมันจะรับชั้นบน แต่ตรงนี้ห้างตรงแยกรัชโยธินอ่ะ มันให้รับที่ชั้นใต้ดิน แล้วป๊อปคอร์นเนี่ย เราก็โทรไม่ติดใช่ปะ โทรติดแหละ แต่ไม่มีใครรับสายนะครับ แล้วก็พอไปถึง เราก็คิดว่ามันต้องรับข้างหน้า พอเราไปรับข้างหน้าเขาบอกว่าติด เขาติดเหมือนติดไปแล้วอะ แต่ติดไว้ตรงไหนล่ะครับ คือณชั้น บี หนึ่ง เนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่เลยนะครับ เจ้าที่ห้างก็ไม่ได้มีนะครับ เป็นเหมือนร้านค้าก็มาแจ้งเลขออเดอร์อย่างเดียวอะ มันก็เลยทำให้แบบถ้าใครไม่เคยไปรับอะ มันก็จะวุ่นวาย ผมก็เลยทำการรายงานไปที่แอป Shopee นะครับ ว่ารบกวนเปลี่ยนเบอร์ให้หน่อย เพราะว่าร้านก็รู้อยู่แล้วว่าเบอร์ ศูนย์สอง มันติดต่อไม่ได้ ติดต่อได้ก็ติดต่อยาก แต่ทำไมคุณไม่เปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์ เบอร์มือถือไปล่ะ ถูกปะ คุณก็รู้อยู่แล้วอะ แต่คุณก็ไม่ยอมเปลี่ยน หรือเปลี่ยนแล้วแล้วก็ว่าไม่เปลี่ยนให้ ก็เร่งดิเร่ง โห บริษัทใหญ่ขนาดนี้เนาะ ก็น่าจะเปลี่ยนง่ายกว่าปะ โอเค วันนี้ก็มาบ่นให้เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ได้ยอดประมาณเท่านี้แหละ ยังไงก็ลองวิ่งกันดูได้นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามครับ กด Subscribe ช่อง เอ็ม เอ็น ที วี ให้ด้วย สวัสดีครับ